สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาแดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังค่ะทำความสะอาดบ่จ้า
จ้าเช็ดกระจกค่ะ
โอ้คุณแม่เช็ดกระจก
ทำความสะอาดค่ะ
เช็ดกระจก อันนี้ก็คือเป็นตำหนักของอาจารย์ยุทธพลแม่นบ่แม่
อาจารย์ยุทธพลค่ะ
หนูเคยมาอยู่สองสามรอบแม่
จ้า
ค่ะเป็นจั่งใดแม่โชคดีบ่คะงวดที่ผ่านมา
ได้ก็บ่หลายจ้ะ
โอ้แม่ถือเลขอยู่บ่
ได้ ถือคือกัน
เลขอีหยังคะคุณแม่คะ
แปดเก้าค่ะ
อ้า
<laughs>
แม่คือหมานแต่ได้มาแต่ไสแม่
ได้ ไอ้เพื่อนโทรมาบอกค่ะ
ค่ะ โอ้เพื่อนโทรมาบอก
หมู่โทรมาบอกจากสุโขทัย
อืม
ได้เรื่อยๆแต่ว่าหังบ่หลายจ้ะร้อยสองร้อยเท่าละร้อยสองร้อยบาท
อ๋อ ค่ะ
อืมปู่เพิ่นให้โชคมาอยู่กับปู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มาอยู่กับปู่กับย่าเลยมีโชคเนาะจ้ะ
เพิ่นให้โชค
เพิ่นก็ให้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
เนาะ ค่ะ
ถือเรื่อย
ผู้โชคดีคนดวงเฮงอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าเจกุ้งเพิ่นไล่หลายกว่า
ครับ
อืม
เพิ่นมีทุนหลายเนาะ
ค่ะแม่
เพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้หลายกว่า
แม่ได้เลขมาจากไสครับ
ทะเบียนรถอาจารย์ค่ะ
อ๋อซื้อทะเบียนรถเพิ่
อ๋อ
ส่วนมาก
นก็เลยนำโชค
ไอ้เที่ยวก้อนนี่ทะเบียนรถแล้วมันบ่แม่นตัวนี้นะ
ครับ
มันเป็นในสองสี่เก้าสาม
ค่ะ
ครับเพิ่นเปลี่ยนทะเบียนใหม่
ค่ะ
จ้าเพิ่นได้ประมูลทะเบียนหกสี่หกสี่มา
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แม่ก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งหั่นล่ะ
ค่ะแม่
แต่ว่าก็บางทีก็ฝันว่ากุมารหมู่นี่ล่ะไปบอก
หึ
กุมารน้องกุมารนี่บ่จ้ะแม่
ไข่กุมารจ้ะกุมาร
อืมเพิ่นไปบอกเลยบ่แม่
เอามาใหม่อยู่บ่แม่นี่
ไปเข้าฝันจ้ะฮะ
น้องกุมารมาใหม่อยู่บ่นี่
ครับ
บ่ละจ้ะอยู่โดนล่ะ
โอ้จ้ะ
เพิ่นก็มาอยู่นำ
เพิ่นมาเข้าฝันแม่เลยบ่ครับ
เข้าฝันจั่งใดคุณแม่จ๊ะ
เพิ่นก็ฝันเพิ่นก็ไปบอกนะเพิ่นหิวขนมหิวนมน่ะ
ครับ
เพิ่นสิเข้าไปบอกบ่จ้ะ
เพิ่นก็ให้โชค จ้าแม่ก็นอนอยู่นั่นล่ะข้างน่ะ
ค่ะแม่
ข้างรถ
อืม ครับครับ
บ้านอาจารย์นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
บางเที่ยเพิ่นก็ไปแล่นเล่นนำสี่องค์เพิ่น
อืม ครับ
สี่องค์พู้นน่ะ
จ้า
กุมารนี่บ่ครับ
กุมาร
<laughs> โอ้ ครับ
ถุงเงินถุงทองไอ้นะไข่
อ๋อ น้องถุงเงินถุงทอง
ค่ะ
ไอ้ไข่พร้อม
น้องกุมาร
จ้า
ไปหาคุณแม่
ค่ะเพิ่นเข้าไป
แล้วเคยเพิ่นบอกเพิ่นซีมเลขอยู่บ่คะแม่
บอกค่ะ
โอ้เพิ่นบอกเป็นโตบ่คะรึจั่งใด
จ้าเพิ่นก็บอกให้ซื้อก็ลองไปซื้อก็ถูก
อ๋อ แต่ว่าบอกเป็นโตแล้วไปซื้อแล้วก็ถูก
จ้า
เพิ่นมาบ่อยอยู่บ่จ๊ะแม่
ไอ้ บางทีเพิ่นคิดอยากเล่นนำแหมบางทีก็
อืม
เหยาะสวงแหน่ไปนอนนำแหน่จั่งซี้แหม
อืม ครับ
จ้ะแม่
เป็นแบบคือฝันแบบฝันแล้วก็เป็นเบลอเบลอคือจั่งตื่นครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ
ครับ อืมแต่ว่าแม่รู้สึกว่าเพิ่นไปเล่นนำ
เป็นหยอก
จ้ะ
เห็นเพิ่นเป็นโตเลยบ่
หยอกเฮาแม่นบ่
ไปหยอกไปเล่นนำ
<chuckles>
อืม
บางทีก็นอนบ่หลับเพิ่นสิกวนแบบบ่ให้นอนแหม
อืมค่ะแม่
เพิ่นอยากเล่นนะ
ครับ
อืม
เพิ่นสิกวนดึกดื่นก็บ่ยอมให้นอนหลับแหม
จกหางจกแอวบ่คุณแม่
ครับ
จ้ะ
ป๊า
เหยาะสวงเหยาะนั่นนี่
ใครอยู่เพิ่นจกเล่นแล้วเพิ่นก็อั่นมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะ
นอน <laughs> บางทีแม่ก็จะนอนแล้วซั้นดอกบางทีเมื่อยเฮ็ดงานเมื่อย
ค่ะ ค่ะ
คันคันอยากให้บ่อยากให้เฮ็ดงานก็ต้องบอกหวยพู้นน่ะยิ้มอยู่พู้นน่ะยืนยิ้ม
<chuckles> ใจดีเนาะครับเนาะ <chuckles>
จ้าเพิ่นยืนยิ้มให้เบิ่ง
โอ้เพิ่นยิ้มใส่แม่แม่นบ่นี่
ยิ้ม
นั่นเห็นบ่ล่ะยิ้มใส่เด้อพี่น้อง
ยิ้มเปื่อยๆอยู่
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ถุงเงินหรือถุงทองจ้ะแม่
อันนี้ถุงทองค่ะ ถุงเงินอยู่ข้างหลัง
โอ้ถุงทอง ถุงเงินอยู่ข้างพี่เด้อพี่น้อง
นู่นไอ้ไข่ยิ้มปุ้ย
อืมเพิ่นอารมณ์ดีเนาะ
มีแต่คน อารมณ์ดีมักเล่นจ้ะ
ครับ
เพิ่นงามเนาะแม่เนาะ
จ้ะมักเล่นมักหยอก
จ้ะ
<laughs> เออไอ้ไข่ยิ้มปุ้ยๆอยู่
อีแม่มีชื่อพี่น้องค่ะ
จ้ะ
อีแม่มีชื่อคันเพิ่นบ่มีชื่อเพิ่นก็สิบ่เห็นน้องกุมารยิ้มหัวซุมหนูมานี่เพิ่นก็ฮู้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมขออนุญาตเด้อน้องกุมารนะคะ ขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
ว่างั้นหวยเพิ่นออกอัน
จ้าแม่
สามสามศูนย์ห้าห้าสามศูนย์นี่
ค่ะ
เขาเจ้ามาจุดขอแหมสามโตงวดว่าหัน
ห้า ครับ อืมขอกับกุมารนี่
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ซื้อไก่มาคู่หนึ่งเนี่ยชุดน้อยนะ
บ่ครับ ครับ
จ้าแม่
แล้วก็น้ำแดงมาถวายอีก
อื
มันได้สามตัวตรงเลยตัวนี้
ม
ค่ะเพิ่นจุด
ห้าศูนย์สาม
เพิ่นถึงตัวใดแม่
ไก่สามห้าศูนย์หรือไงเนี่ยเพิ่นได้
ครับ
กลับไปกลับ
ห้าศูนย์สาม
จ้าห้าศูนย์
ตัวตรง แต่เพิ่นเพิ่นได้โตดแม่นบ่เพิ่นก็กลับไปกลับมาจนถึงตรงแม่นบ่แม่
สาม ค่ะ ค่ะ
โอ้น้องกุมาร
ไอ้ไข่ก็แม่นนะไข่แล้วก็
อ๋อไอ้ไข่
ให้ แม่น
ค่ะ
บางเที่ยก็ก็ได้ซื้อของมาถวายแล้วล่ะ
ค่ะ
ให้แล้วแล้วมักน้ำแดงมักไอ้ขนมเปี๊ยะนะคะ
ค่ะแม่
นม
อืมเพิ่นมักของหวาน <chuckles>
นมกับ
ถ้าเราขอแล้วได้
กิน
ครับ
แล้วเราก็ต้องเอามาไหว้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
บางทีคันเราขอคันเดี๋ยวแม่จะซื้อสร้อยมาให้เด้อให้แม่ถูกจังซี้
ครับ
อืม
ก็คือจั่งแบบก็ได้อยู่นะ
อืม ซื้อสร้อยทองมาให้
จ้ะผู้ละ
ค่ะ
ครับโอ้
เส้นแต่ว่าเส้นบ่ใหญ่แต่ว่าถูก
พู้นน่ะ
อืม
น้อยก็ต้องซื้อเส้นน้อยคันถูกหลายก็ซื้อเส้นใหญ่แม่ก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากขนมแหละ
โอ้
เอามาให้กินเรื่อย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นมัก
งวดนี้แม่มักเลขตัวใดจ้ารัฐบาลไทยแม่
อีเด้แม่ซื้อแล้วเด้
แน่
แม่อั่น
แม่ซื้อแล้ว
เขาเจ้ามื้อนั่นปู่อันนั้นมาแม่นบ่
ครับ
ปู่อัน ปู่อุดมทรัพย์แหมมา
ครับ
ค่ะ
บ้านอาจารย์ยุทธนี่ล่ะมาอยู่นี่
ครับ
ที่นี่
อ๋อ
ที่เพิ่นปลุกเสกอะวันที่หกน่ะ
ค่ะแม่
บัดนี้ตกกลางคืนเพิ่นเอาอันของดีให้แม่นบ่แม่ก็เลยไปอั่นอธิษฐานนะก็เลยว่า
ครับ
สาธุเด้อปู่เอ้ยให้ลูกมีโชคมีลาภหลายๆแน่สิได้ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
ครับ
ตกคืนมาเพิ่นไปบอกหวยแหมแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิออกหรือบ่ออก
เพิ่นไปเข้าฝัน
ปู
สองสองเพิ่นว่าจั่งซี้เนี่ยแม่ก็เลยซื้อมาให้
สองสองนี่ ปูบ่แม่ไปเข้าฝัน
เออเพิ่นบอกเลยแหมกระซิบใส่หู
ป๊าด เว้าใส่หูแม่เลย โตใดก็แม่
อืม
สองสอง
สองสองพี่น้อง
แต่ว่าก็ซื้ออันเลขพระอันเลขรถอาจารย์ยุทธไปนำ
ตัวใดอีกครับแม่
นี่เด้หกสี่สี่หก
อ๋อหกสี่สี่หกกับสองสอง
จ้า
ครับ
งวดที่แล้วแม่ได้แปดเก้าเลขรถอาจารย์ยุทธคือกัน
กับบ่
แม่นบ่
แปดเก้านั่นไอ้หมู่อยู่สุโขทัยเพิ่นว่านกมันเว้าได้แหม
อ๋อนก
อืม
มันนก
ห้องบอก
นกบอกว่าสามแปดเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยลองตัดเล่นเบิ่ง
จ้าแม่
แต่ว่างวดนี้อั่นปู่อันที่เพิ่นมานี่ล่ะเพิ่น
ผู้อุดม
อุดมทรัพย์นั่นล่ะ
ค่ะ
อธิษฐานบัดนี้แม่ก็เลยว่า ปู่เอ้ย แต่ว่าเราบอกว่าถ้าอยากถูกหวยนั่นให้นึกถึงปู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
อ๋อ
อันก็อธิษฐานไป
แม่แม่ขอเบิ่งลอตเตอรี่มาหน่อยจ้ะ
<laughs> แม่เพิ่งไปเอามามื้อนี้
สองสองสอง
สองสอง แล้วก็สี่หกบ่จ้ะแม่
ค่ะสี่หกหกสี่
สองสองที่มาก็คือว่าปูบอกส่วนสี่หกนี่เป็นเลขรถของอาจารย์
แม่ จ้าเลขรถอาจารย์ยุทธนี่ล่ะ
ค่ะ แม่ถือมาจากงวดแล้วก็จ้ะ
กัน โอ้หลายอยู่นับบ่ได้จื่อได้แน่บ่ได้แน่เด้แม่ก็ได้
ครับ
ป๊าดจื้อได้แน่บ่
เป็น ลืม
นับบ่ถ้วนเลย
ได้แน่
อ่า
<laughs>
ก็
ถือ
ครับ
ถูกบ่ค่อยหลายดอก
จนนับบ่ถ้วนติแม่
ครับ
ก็ได้แค่เทื่อละสองร้อยสามร้อยสองสาม
อืม จุดใหม่เนี่ย
โอ้มันบ่ติดบ่นี่เอาอัน
อ๋อนะคะ
แต่ว่าอั่นมื้อนั้นแหละเพิ่นมานอนอยู่นี่พร้อมเด้บัดนี้แม่พอเพิ่นนั่นปลุกเสกอยู่วัดมาแล้วเพิ่นก็
ค่ะ
ครับ
มาพักอยู่นี่มานอนอยู่นี่บัดนี้
อืมครับ
มีจักองค์แม่เพิ่นมานอน
สี่จ้ะ
มีสี่องค์
บางทีก็จกไหน่ะปู่ปู่ศรีสุทโธเพิ่นก็ให้
ครับอืม
จกลงไปตอนนั้นมันออกสองหกหกสองน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ไอ้แม่ก็จกไข่แม่ล้วงไข่ขึ้นมา
ค่ะ
เพิ่นก็ให้เรื่อยอยู่หั้งบ่ได้ซื้อหลาย
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับแนวทางของคุณแม่ก็สรุปแล้วก็คือสองสองกับหกสี่เนาะแม่เนาะ
แสดงว่า
จ้ะ
แต่ก็รอเลขตัวใดมันสิจุดแต่มันไหนไว้ไว้นี่บ่
จ้ะ
นี่ครับหลายๆท่านนะครับ ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภนะครับ อยู่กับกุมารเงินกุมารทองบ่แม่ เอิ้นเอิ้นมาจากไหนก่อนครับ
เงินถุงทอง
อ๋อถุงเงินถุงทองนะครับ
มาไอ้ไข่ แล้วก็กุมารทอง
ก็ ไอ้ไข่อยู่อยู่ข้างในเห็นบ่ครับอ๋อผู้นี้เนาะไอ้ไข่เนาะ
จ้าพี่ไข่กัน
อืมพี่ไข่พี่ไข่นะครับ อันนี้กุมารทองนะครับ
ไข่ละยิ้ม
กวักเงินกวักทองนะครับอ่ะมื้อนี้แอดมินเอกเดินทางมาไกลเลยนะครับเป็นว่าผู้ใดเดินทางมาไกลเพิ่นจะให้สามตัวนะครับผู้ใดเข้ามาชมในคลิปนี้ก็สาธุเอาเด้อครับเด้อพิมพ์คำว่าสาธุเอานะครับเพิ่นเขียนให้ไวๆนะครับ เห็นแล้วนะครับ ตัวแรก
เพิ่นตอนนั้นนั่นเจ๊กุ้งเพิ่นจุดประทัดเอาถวายประทัดมาถวายบัดไปจุดทางประทัดก็ออกได้คือกันค่ะ
ครับ อืม มาขอพรจากเพิ่นนี่บ่ครับอืมถุงเงินถุงทอง
จ้า
ไอ้ไข่กุมารทองนะครับเพิ่นอยู่นำกันนะครับอาสาธุเด้อให้แตกสามตัวและ
แม่ดูก่อนว่าจะเป็นตัวไหน
หนึ่งมาแล้วบอกหนึ่งสามแต่ว่าข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
ตัวได้แม่ดูตัวเลขของคุณแม่
อีกตัวสุดท้ายว่าท่านเห็น
อ๋อยังบ่ชัดเป็นบ่จ้ะแต่ที่แน่ๆอ๋อหนึ่งสาม
หนึ่งสามแปดบอก นั่นน่ะแม่เห็นว่าหนึ่งสามแปด
อ๋อหนึ่งสามแปดบอกค่ะคุณแม่
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อว่ามันเป็นตัวไหนนะคะเห็นไหมแม่ชัดป่ะเนี่ย
จ้ะหนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สามแปดอันนั้นอันยังบวยใครให้อันใดยิ้ม
สองห้าครับ
คือยิ้มดีแท้มื้อนี้แหมได้ออกช่องแล้วยิ้มปุยปุยอยู่
อารมณ์ดีเนาะแม่เนาะ
มันได้ออกช่องเด้ปุ่นนะมันยิ้มนะโอ้โหยิ้มรอแท้
เอฟ ซี ดูทีละช่อง
ยิ้มทั้งหมดเลยว่าล่ะยิ้มหมดทุกคนเลย
มาย้ำ ย้ำตัวเลขกับคุณแม่สักก่อน
แต่ว่ามักนี่ล่ะสองสองนั่นล่ะหลายเพราะว่า
บอกครับ
สรุป
เพิ่น
ปูมาบอก
สรุปตัวเลขแม่เมื่อกี้เลขถูกค่ะที่จุดได้
หนึ่งสามแปด
หนึ่ง
หนึ่ง
จ้า
สามแปด
สามแปดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ค่ะ
แต่ว่าเลขปูมาบอกคือสองสองนะครับเนาะ
ค่ะเลขเบิ้ลจ้ะ
ครับ เป็นสองสองกับเลขทะเบียนรถของอาจารย์สี่หกนะครับ
สี่หกหกสี่จ้ะ
เอาไปเป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภ
ค่ะ
ขอให้คุณแม่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยแม่เด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ ให้แม่โชค
ปูมาบอกคักปานนี้เนาะแม่เนาะสองสองนะครับ
หนึ่งสามแปดสองสองแล้วก็สี่หกเนาะแม่เนาะ
สี่หกหกสี่
แม่ขอบคุณหลายๆค่ะสุขๆมันมาสุขสุขคนนะคะ
ค่ะ
อ่ะมารอลุ้นตัวที่สามนะครับสองตัวเห็นเลยครับเพิ่นเขียนไว้ไว้ถุงเงินถุงทองมาเขียนให้ไว้ไว้นะครับ
แม่ย่ำให้ไม่จ้ะ
กับไอ้ไข่นะครับ
ย่ำให้ย่ำตัวเลขนะแม่เอาแบบชัดๆนะ
เอาอันไหนจุด
เอาเอา
ธูปบ่หรือไอ้ไอ้ลอตเตอรี่
เอาเลขที่
ที่แม่มั่นใจบ่หรือมัก
ค่ะเลขที่แม่มากค่ะ
สองสองค่ะเลขที่แม่
ค่ะแม่ก็คือเลขที่คุณแม่มั่นใจคุณแม่นี่ถือมานับบ่ถ้วนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะหลายงวดนับ
ถือหลายงวดติด
จ้ะ
บัดนี้งวดล่าสุดนี่คุณแม่ถือหยังค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้า
จ้ะ
ได้มาจากไสก่อน
เพื่อนโทรมาให้ซื้อลองเบิงเพิ่นว่านก
ค่ะ คือบอกเพิ่นซื่อ
จ้ะแก่เพชรฉลูกัน
โอ้งามแท้แม่
จ้ะนี่ไข่แล้ว
สองสองแม่มาอยู่ตัวหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่งผมว่า
จ้ะโอ้งามเลย
ครับ
เนาะ
สองห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะเพิ่นถือสามโตแล้วเพิ่นมาเอาไข่เอาโอเอาไก่นี่ล่ะมาคู่หนึ่งกับอันน้ำแดงเก้าขวดมื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นบนเพิ่นบนไว้เพิ่นมักไก่ตีนี่ล่ะไก่ชน
ครับ สาธุ ครับ อืม ครับ ว่าคือเพิ่นมักไก่บ่ฮะ บ่ครับ โอ้
แต่ว่าก็แล้วแต่เฮานะ
ครับ
เฮามักเพิ่นเฮาอยากได้ไหนมาให้เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น
เดี๋ยวแต่เฮาสิ
จ้า
บนเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยถ้าเพิ่นมักไก่เอาเอาสาธุขอให้ตัวนี้เข้าเดี๋ยวเอาไก่มาให้คู่หนึ่งเอาไก่ตีมาให้คู่หนึ่งเด้อ
เพิ่นมัก
ถุงเงินถุงทองไอ้ไข่กับกุมารทองบ่ครับคนหนึ่ง
จ้ากุมารทองก็
อืม เพิ่นก็อยู่นำกันนี่เนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็สิเล่นอยู่นำกันน่ะเนาะ
แล่นอยู่เลาะหมู่นี่แหละ
<laughs> บ่ครับแล่นเลาะบริเวณนี่บ่ครับ
แล่นหยอกกัน
อยู่ในตำหนักนี่
แซวแซวอยู่
ครับ
<laughs>
อืม
บ่อยู่บ่นอนแล้ว มันขึ้นก็ได้
เอา เสียไก่มาให้หรอก คู่หนึ่งเลยบัดนี้ สองห้าหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นมักไก่นะครับนี่ผู้โชคดีในงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
อ่า
นี่เพิ่นเอานำไก่มาถวายหนึ่งคู่นะครับ
ไปกับเก้า
ไก่กับน้ำแดงนะครับ
แต่ว่าแม่มักอันคันเอามากับแม่ก็ซื้อผลไม้แน่บางทีกับผลไม้บางทีกับขนมกับนม
ครับ ครับ เพิ่นมากินขนมหยังก่อนแม่
เปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
อ่า
อืมครับ อ่ะขอเป็นตัวนี้เด้อนี่ สอง ห้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้าสองนะแม่เนาะ
อ่า
แต่ขนมเปี๊ยะน้ำแดงกับไก่คู่หนึ่งเลย จะให้อีดีนะ ขอให้ออกตัวนี้ สองห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง
อ่า
ครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลขของ ถุงเงินถุงทองกับไอ้ไข่นะครับ
ได้แล้วบอกบุญธรรม
ได้แล้วเพิ่นให้แล้วเนี่ยสามตัวเพิ่นเขียนให้งามแท้พุ่นนะ
ชัดพร้อมเนาะ
ชัดเจนพร้อม
จะจุดธูปได้ตัวใด
สองห้าหนึ่ง
ใช่
อะนะ บนเพิ่นไว้พร้อมแน่เนี่ยจากไก่แม่เพิ่นคู่หนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
คุณแม่เพิ่นว่าผู้ใดเดินนั้นทางมาทางไกลมาขอคือจังหวัดที่ผ่านมาได้สามตัวห้าศูนย์สามนะครับ
จะบอกคนไว้ว่าจะได
ก็บอกว่าถ้าออกตัวนี้จะไก่มาให้เพิ่นคู่หนึ่ง นี่ไก่แบบนี้เพิ่นซื้อมา
อืม ออกตัวนี้คือตัวใด
ห้าสองห้าหนึ่ง
บอกเพิ่นไว้แล้ว
บอกเพิ่นไว้แล้ว
บอกว่า
ถ้าออกตัวนี้จะเอาไก่มาให้คู่หนึ่ง
อืมให้คู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคือน้อง
นี่นี่ไก่แบบนี้ไก่งามๆนี่
เอ่อ
ถุงเงินถุงทอง
ไอ้ไข่แม่นบ่
ไอ้ไข่กับกุมารทองผมเนี่ยให้น้ำกันฮะ
เพราะว่าเคยให้โชคสามตัวแม่นบ่คุณแม่คะ
จ้า
อืม
เพิ่นได้ไก่คู่หนึ่งเพิ่นว่าแม่เพิ่นบอก
ไอ้ไข่นะคะก็คือว่าคะแนน
ได้หาศูนย์สามงวดที่ผ่านมา
แตกสามตัวเพิ่นจะเอาไข่มาถไก่มาถวาย
ตอนนั้นอัน ช่างช่างมาปั้นไอ้
นะคะ
พ่อพระพิฆเนศคือกันก็
ครับ
ว่าจะได้กับแม่
เราเราบ่อัน
หืมเพิ่นแรงเลยครับ
ไปเข้าฝันนั่นช่างที่มาปั้นอันรูปพระพิฆเนศนะ
ครับ
รีบทำให้เสร็จให้พ่อหนูให้เสร็จไวๆนะเดี๋ยวสิบล้านว่ะ
บอกไผ
บอกอันช่างมาเฮ็ด
บอกสร้างมาเฮ็ด
หนูจะทำให้พ่อมีเงินเป็นสิบสิบล้านระหว่าง
บ่แม่
มันเราก็ได้ตัวเราเรามาบัดนี้ เราไปไล่รับงานไหมรับงานไปเรื่อยๆปั้นนี่ล่ะปั้น
อืม อืม
รูปนี่พญานาคแน่รูป
อืมก็ได้งานได้เงิน
จ้าเพิ่นให้
ครับ
เราปังเลยไหมเรารวยเลยนะ
ครับ ครับ
ไอ้ไข่มันบ่แม่เป็นผู้บอก
จ้า
เด้อพี่น้อง
รีบทำให้พ่อหนูให้เสร็จไวๆเดี๋ยวจะได้งาน
อืม
ให้หนูจะให้รวยระหว่าง
ครับ เพิ่นมาขอพรกับถุงเงินถุงทองเนี่ย
นี่แหละไอ้ไข่นี่
ครับ กับไอ้ไข่นี่บ่ครับ อืม
อันไอ้กุ้งเลยว่า เขามา หาหนูมีเงินอยู่สี่ร้อยนะป้า แล้วทีนี้พอ เขาไอ้นี่งานเขาบูมบูมบูม
ครับ
เขามีเงินมีงานเยอะ
ร่ำรวยด้วยเนาะครับเนาะ
สองห้าหนึ่ง
จ้ะ เพราะว่าอัน
อืม
เล่าอันนี้เรามักคนนี่นะเฮ็ด
มักคนจริงใจเนาะแม่
อืมมักคนเฮ็ด
โอ้
สาธุเด้อสาธุเด้อ
องค์นี้บ่แม่
จ้าพระพิฆเนศนี่ล่ะที่เราปั่นพญานาคปั่นนั่นล่ะ
โอ้องค์นี้ที่เพิ่นปั้น
จ้า
บัดนี้ไอ้ไข่นี่ไปบอกมัน